สวัสดีนะคะทุกทุกท่านคะเวลาที่เรานึกถึงภาพการทำฟาร์มปศุสัตว์ในบ้านเรา หลายๆคนจะมองเห็นภาพทุ่งหญ้าเขียวๆวัวเดินเล่นสบายๆเป็นภาพในฝันเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราได้ไปคุยกับเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงจะรู้เลยว่า มีความท้าทายข้อหนึ่งที่ใหญ่มากๆแล้วคนนอกแบบเราๆก็ไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่เลยนะคะ ก็คือเรื่องต้นทุนค่าอาหารสัตว์นี่แหละ ที่สูงขึ้นตลอดเลย วันนี้มีโครงการหนึ่ง ที่สามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดเลยชื่อโครงการคือการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตปศุสัตว์ในฟาร์มเกษตรกร หรือหน่วยบริการอาหารสัตว์เคลื่อนที่ FMMU เราจะมาดูกันว่าแนวคิดคืออะไรนะคะ และจะช่วยเปลี่ยนเกมให้เกษตรกรรายย่อยได้มากแค่ไหนเรามาฟังรายละเอียดกันดีกว่า ก่อนอื่นเลยทำไมปัญหาเรื่องค่าอาหารสัตว์ ถึงได้รุนแรงจนต้องมีโครงการระดับประเทศแบบนี้เข้ามาจัดการเลย จริงๆก็ยังมีปัญหาอื่นของเกษตรกรคือการเข้าถึงพันธุ์สัตว์ดีๆหรือการจัดการฟาร์มที่ยังไม่เป็นระบบ มีหลายปัญหานะคะแต่เรื่องการจัดการอาหารสัตว์เนี่ยเหมือนเป็นจุดตายเลยนะคะ การขยายตัวของเมืองเนี่ยกระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ พอเมืองขยายที่ดินเกษตรก็น้อยลงทุ่งหญ้าสาธารณะที่เราเคยปล่อยวัวควายไปกินฟรีๆก็แทบไม่มีแล้วอ่ะ เกษตรกรก็จะถูกบีบให้พึ่งอาหารสัตว์สำเร็จรูปมากขึ้น <laughs> ซึ่งราคาก็ตามตลาดโลกเลยนะคะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เกษตรกรของเราเนี่ยเป็นแค่คนรับราคาอย่างเดียวเลย คือขยันแค่ไหนแต่ถ้าต้นทุนหลักพุ่งไปเรื่อยๆกำไรของเกษตรกรก็แทบไม่เหลือเลยเหมือนติดกับดักเลย แล้วแบบเนี้ย ก็ต้องมีหน่วย FMU เข้าไปช่วยไงคะ หน่วย FMU ไม่ได้แก้โดยการเอาเงินเข้าไปอุดหนุนหรือแจกของฟรีนะคะซึ่งมันไม่ยั่งยืนไงเราเลยไม่ทำแต่วิธีของเราก็คือการติดอาวุธความรู้ให้เกษตรกรแทนหัวใจ ของมันเลยก็คือ Feed Management Mobile Unit หรือ FMU หน่วยบริการจัดการอาหารสัตว์เคลื่อนที่ ฟังดู เหมือนเป็นรถโมบายอะไรแบบนั้นเลยนะคะภาพนั้นเลยแทนที่เกษตรกรจะไปอบรมที่ศูนย์โครงการนี้จะกลับกันเลยนะคะเราจะส่งทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมเครื่องมือพื้นฐานใส่รถแล้วขับไปหาเกษตรกรถึงหน้าฟาร์มเลย เราจะเปลี่ยนจากหน่วยงานที่นั่งรอในออฟฟิศมาเป็นฝ่ายที่วิ่งหาปัญหาเองเลยนะคะ เหมือนเรามีที่ปรึกษาส่วนตัวบวกกับ แลบย่อมย่อมไปเคาะประตูหน้าบ้านท่านเลย พอทีม FMU ไปถึงฟาร์มแล้วหลักๆสามอย่างที่เราจะทำนะคะหนึ่ง เราจะทำตัวเหมือนนักสืบเลยนะคะ เราจะไปสำรวจว่าในท้องถิ่นนั้นๆน่ะ มีของดีอะไรที่ซ่อนอยู่บ้าง พวกวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นเปลือกสับปะรด กากมัน หรือแม้แต่หญ้าบางชนิด ข้าวโพด ที่เหลือ อ้อย หรือหญ้าบางชนิดที่เหลือ แล้วก็เราสองเราจะวิเคราะห์ว่าส่วนไหนที่สิ้นเปลืองไป หรือ ขาดเหลือโภชนะอะไรหรือเปล่า สาม เราจะนำโภชนะทั้งหมดมาปรุงสูตรอาหารใหม่ขึ้นมาเป็นสูตรเฉพาะ สำหรับฟาร์มนั้นๆ โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นเป็นหลักเลยนะคะ เพื่อให้ได้อาหารคุณภาพดีแต่ต้นทุนต่ำลง <laughs> เราจะไม่ใช่แค่ลดต้นทุนเฉยๆ แต่เราจะเพิ่มประสิทธิภาพทั้งระบบเลยนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของโครงการคือการสร้างฟาร์มต้นแบบหรือโมเดลฟาร์ม เราจะไม่แค่เข้าไปช่วยแล้วจบไป แต่เราจะสร้างเป็นฟาร์มต้นแบบขึ้นมาด้วยนะคะ เพราะเป็นความฉลาดของการออกแบบโครงการ เพราะการจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกรที่ทำตามตามกันมาทั้งชีวิตเนี่ยมันยากที่สุดเลยนะคะ ความเคยชินเนี่ยเปลี่ยนยากมาก การเอาเอกสารไปให้หรือจัดอบรมในห้องประชุม มันอาจจะไม่ได้ผลเท่ากับการที่เราจะทำให้ดู ฟาร์มต้นแบบก็เลยเป็นเหมือนโชว์รูมที่มีชีวิต ที่เพื่อนๆสามารถเดินมาดูได้เลยว่า เฮ้ย ฟาร์มนี้เขาเปลี่ยนวิธีแล้ววัวอ้วนขึ้นจริงๆนี่นา เห็นภาพเลยใช่ไหมหรือว่าฟาร์มเนี่ยลดค่าอาหารไปได้เดือนละหลายพันจริงๆ พลังของการบอกต่อในชุมชนเนี่ยมันว้าว มันทรงพลังกว่าคำพูดเจ้าหน้าที่เยอะค่ะ คือเราจะสร้างฮีโร่ขึ้นมาหนึ่งคนในชุมชน เพื่อให้คนอื่นอีกสิบคนอยากทำตาม แล้วนอกจากฟาร์มต้นแบบแล้วนะคะ ยังมี เครื่องมืออีกสองอย่างที่เป็นอาวุธสำคัญเลยนะคะ อย่างแรกคือเป็นปฏิทินวัตถุดิบอาหารสัตว์ จะไม่ใช่ปฏิทินธรรมดานะคะ แต่คือแผนที่คุมทรัพย์เลยนะ คือจะบอกเลยว่าเดือนมกรามีเปลือกข้าวโพดเยอะนะ ราคาถูก พอเดือนสิงหามีกากปาล์มออกมา อ่า เหมือนมีแอปพยากรณ์ราคาวัตถุดิบล่วงหน้าเลยใช่ไหมล่ะ เกษตรกรจะสามารถวางแผนการผลิตและกักตุนวัตถุดิบได้ทั้งปี ไม่ต้องไปซื้อของแพงตอนที่ขาดตลาดนะคะ แบบนี้จะทำให้สามารถวางแผนการเงินได้ดีขึ้นเยอะเลย และอาวุธชิ้นสุดท้ายคือการบริการวิเคราะห์คุณภาพอาหารสัตว์ในห้องแลบ คือเราไม่ได้คิดสูตรกันลอยๆนะคะ ทุกอย่างต้องพิสูจน์ได้ด้วยวิทยาศาสตร์นำวัตถุดิบไปตรวจโปรตีน ตรวจค่าพลังงาน เพื่อให้มั่นใจว่าสัตว์ของเราได้กินอาหารที่มีคุณภาพจริงๆ เป็นการเอาข้อมูลมายืนยันความเชื่อมั่นของเกษตรกร เราตั้งเป้าสร้างฟาร์มต้นแบบไว้ สี่ร้อย ฟาร์มทั่วประเทศ แบ่งตามประเภทสัตว์ด้วยนะคะ โคนมเราตั้งไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โคเนื้อ หนึ่งร้อยห้าสิบ เราจะเน้นสัตว์เคี้ยวเอื้องเป็นหลัก เพราะว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องเป็นกลุ่มที่ยืดหยุ่นกับการใช้วัตถุดิบอาหารหยาบในท้องถิ่นได้ดีที่สุดนะคะ ก็เลยสอดคล้องกับแนวคิดของโครงการ FMU แต่ตัวเลขที่น่าสนใจกว่าฟาร์มต้นแบบ สี่ร้อย ก็คือ สี่พัน นั่นคือจำนวนเป้าหมายของเกษตรกรทั้งหมดที่ต้องได้รับบริการนะคะ ซึ่งมาจากกลไกการขยายผลที่ว่าฟาร์มต้นแบบหนึ่งฟาร์ม ต้องเป็นพี่เลี้ยงถ่ายทอดความรู้ให้เพื่อนเกษตรกรอีก สิบ ราย คือใช้กลยุทธ์แบบทวีคูณ ไม่ใช่การทำงานแบบบวกเลขไปเรื่อยๆนะคะ เราจะวัดผลว่าโครงการนี้สำเร็จจริงๆ โดยที่เราจะดูประสิทธิภาพการผลิตสัตว์ของเกษตรกรต้องเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าประสิทธิภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ ในทางปฏิบัติวัดได้หลายมิติมากนะคะ และนี่คือจุดที่ทำให้โครงการจับต้องได้ สำหรับฟาร์มโคเนื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นเร็วขึ้น ใช้เวลาขุนสั้นลง สำหรับฟาร์มโคนมอาจจะหมายถึงปริมาณน้ำนมที่เพิ่มขึ้น หรือคุณภาพน้ำนมดีขึ้นจนขายได้ราคาดีขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะหมายถึงต้นทุนลดลงก็ได้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงต้นทุนค่าอาหารลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผลผลิตเท่าเดิมก็ได้ ทั้งหมดนี้คือตัวเลขที่อยู่ในสมุดบัญชีของเกษตรกรเรา สามารถสัมผัสได้จริงว่าชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขสวยๆในรายงานนะคะ เป้าหมายชัดเจน ตัวชี้วัดจับต้องได้ สำหรับขั้นตอนการทำงานจริงเนี่ย ก่อนจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีม FMU ต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไม่ใช่แค่เราจะขับรถเข้าไปแล้วบอกเปลี่ยนสูตรอาหารเลย แน่นอน กระบวนการทำงานละเอียดมากนะคะ หลังจากที่เราเตรียมทีมงาน FMU แล้วขั้นตอนที่สำคัญมากๆ คือการบูรณาการ ทีม FMU จะไม่สุ่มลงพื้นที่เองนะคะ แต่จะทำงานร่วมกับหน่วย ดี แอล ดี ซี โอ ปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ นั่นก็คือทำงานกับคนในพื้นที่ เพราะคนกลุ่มนี้จะรู้ดีที่สุดว่าเกษตรกรคนไหนมีแวว คนไหนที่เปิดใจรับเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดมาปั้นเป็นฟาร์มต้นแบบ เป็นการหาต้นกล้าที่ดีก่อนการจะลงแรงปลูกนั่นเอง พอเราได้คนแล้วนะคะ กระบวนการพัฒนาก็จะเริ่มขึ้น เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ไปคลุกคลีเลยค่ะ ไปวิเคราะห์ทุกอย่างตั้งแต่โรงเรือนแหล่งน้ำสูตรอาหารเดิม แล้วเราก็จะนั่งคุยกับเกษตรกรเพื่อออกแบบสูตรอาหารเฉพาะตัวของฟาร์มนั้นๆขึ้นมาใหม่นะคะ และไม่ใช่ทำแล้วทิ้งนะคะ แต่จะมีการติดตามผลเป็นระยะระยะ มีการสุ่มเก็บตัวอย่างอาหารไปตรวจซ้ำในแลบเพื่อปรับสูตรให้สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับช่วงที่ถ่ายทอดเกษตรกรให้อีก สิบ คนในเครือข่าย เราจะเรียกกระบวนการนี้ว่า Flattening เป็นชื่อที่เหมาะใช่ไหมคะ เพราะจะไม่ใช่แค่การอบรมเต็มวันที่น่าเบื่อ แต่เป็นการจัดประชุมกลุ่มย่อยๆที่ฟาร์มต้นแบบเลยนะคะ ให้เกษตรกรเครือข่ายได้มาเห็นกับตาเลย มาดูของจริงเลย มาจับอาหารสูตรใหม่ มาดูวัวที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น คือการเรียนรู้จากของจริงที่ทรงพลังมาก เปลี่ยนจาก เขาว่ากันว่ามาเป็นว่าฉันเห็นมากับตา <laughs> ความน่าเชื่อถือมันก็จะต่างกันลิบลับเลยนะคะ สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ของโครงการเรา ก็คือ มีทั้งผลผลิต output ผลลัพธ์ outcome หรือผลสัมฤทธิ์ impact นะคะ เราจะมีทั้งสามตัวนี้เลย เดี๋ยวแปลเป็นภาษาง่ายๆ ผลผลิตหรือ output ก็คือสิ่งที่โครงการเราทำเสร็จเป็นชิ้นเป็นอัน ก็คือมีฟาร์มต้นแบบ สี่ร้อย แห่งไงคะ มีเกษตรกรที่ได้รับบริการ สี่พัน คนตามเป้า เป็นสิ่งที่นับได้แน่นอน ส่วนผลลัพธ์หรือ outcome ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรโดยตรงนั่นเอง คือเกษตรกรมีต้นทุนลดลงจริงๆ มีรายได้เพิ่มขึ้นจริง ฟาร์มต้นแบบกลายเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชนจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในระดับบุคคลและชุมชน แล้วผลสัมฤทธิ์หรือ Impact ล่ะคะ ทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหม Impact คือเป้าหมายสูงสุดค่ะ คือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างระยะยาวเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินในกระเป๋าเกษตรกรอีกต่อไปนะคะ แต่คือการสร้างอาชีพการเลี้ยงปศุสัตว์ที่ยั่งยืน คือทำให้เกษตรกรมีความมั่นคงในอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้จากทรัพยากรในท้องถิ่น ไม่ต้องไปผูกชีวิตไว้กับราคาวัตถุดิบอีกซีกโลกหนึ่ง คือการสร้างความเข้มแข็งจากฐานรากและสร้างฟาร์มต้นแบบให้เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ฝังรากอยู่ในชุมชนอีกต่อไป แม้โครงการจะจบลงแล้วในปีนั้นๆเนาะ โครงการ FMMU จะไม่ใช่การช่วยเหลือแบบเสียเปล่า แต่เป็นการให้เบ็ด สอนให้เลือกเหยื่อแล้วดูทิศทางลมเพื่อให้เกษตรกรสามารถยืนได้ด้วยตนเอง โดยใช้ทรัพยากรที่มีค่าที่ซ่อนอยู่ในท้องถิ่นนั่นแหละ ถ้าเราลองมองให้กว้างขึ้นนะคะ ความสำเร็จของโครงการนี้มีความหมายมากกว่าแค่เรื่องปศุสัตว์นะคะ คือการพิสูจน์โมเดลการพัฒนา ที่ว่าความรู้ที่ถูกปรับให้เข้ากับบริบทท้องถิ่น คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างความเข้มแข็งให้เศรษฐกิจฐานราก การทำให้เกษตรกรรายย่อย ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศลืมตาอ้าปากได้ คือการสร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจให้ประเทศโดยรวม และโมเดลของ FMMU เราอาจจะเป็นพิมพ์เขียวที่สามารถนำไปปรับใช้กับเกษตรด้านอื่นๆได้อีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชไร่หรือประมง เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นความหวังเลย ก็ถ้าชอบ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยบริการ FMMU ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ